สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะครับจากวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครมาช้ามาไม่ทันอั่งเปาหมดแล้วก็รอในวันถัดไปแล้วกันนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าอยากให้แจกเยอะๆหน่อยก็ ก็พูดแล้วนะคะ เคยบอกไปแล้วว่าช่องนี้มันคนดูน้อย มันไม่สามารถที่จะแจกได้วันละเป็นร้อย แต่ถ้าอยากให้แจกเยอะกว่านี้ก็ ต้องต้องดูเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าคลิปไหนมีคนดูเยอะหรือในวันต่อไปที่มีการอัปโหลดและคนดูเยอะๆขึ้นเรื่อยๆ ก็จะแจกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ณตอนนี้สามารถแจกได้เท่านี้นะคะ ใครชอบก็ ใครไม่เกี่ยงนะว่าทันหรือไม่ทันถือว่าเป็นการร่วมสนุกกันก็กดติดตามช่องไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน keyword ที่จะแจกในวันนี้ก็คือคำว่ามะพร้าว ส่วนเวลาเวลาที่จะสามารถใส่ keyword ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาที ส่วนคีย์อ่ะ keyword ว่ะส่วน ไอ ดี ไลน์ ใครยังรับไม่เป็นท้ายคลิปมีบอกอยู่นะคะว่าคุณจะไปสามารถใส่ที่ไหนจะไปรับที่ไหนการรับมันเป็นยังไง ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถามว่า keyword คืออะไรกดรับที่ไหนอะไรยังไง ดูนิดนึงนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับตัวของเราเอง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ